กะสวัสดีพี่น้อง FC ของลุงทองเกษตรอินทรีย์เนาะครับผม เช้าวันจันทร์พี่น้องมื้อนี้ลุงทองก็ได้ลงมาเบิ่งป่าข้าวเนาะครับผม ว่าเกิดบ่เนาะครับเนาะหลังจากที่หว่านแล้ว ก็บ่เคยมีฝนตกใส่เลยเนาะครับผมในเขตอำเภอกาบเชิงของจังหวัดสุรินทร์ บ้านของลุงทองเนาะครับผม ฝนบ่ตก น่าจะเป็น 2 อาทิตย์แล้วเนาะครับผมที่ฝน บ่ตกมาเลย นะครับผมตกมาครั้งเดียวก็ พากันได้ไถได้หว่านข้าวกันเนาะครับผม นี่ก็คือข้าวลุงทองที่หว่านไว้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่า ผ่านอยู่พี่น้องเนาะมันได้เพิ่นซุ่มเพิ่นก็ขึ้น นะครับมันได้ไอ้ที่ว่าเป็น แห้งๆแน่เป็นไอ้ใกล้ๆกับไอ้จอมปลวกเนาะครับ หม่องโพนนาเฮามันก็บ่ค่อยเกิดเนาะครับมันแห้งเนาะครับผม นี่ก็ของเพื่อนบ้านเพื่อนเนาะครับเพื่อนบ้านก่อน ก็รู้สึกว่าเขียวของเพื่อนดีเนาะครับผม ครับก็ขึ้นดีของเพื่อนอยู่ เนาะครับ ของลุงทองซ้ำนี่ก็ลุงทองก็พอใจแล้วเนาะครับเนาะก็บ่ได้มัก ไอ้ที่ปานใดเนาะครับผมก็ถือว่าซ้ำนี่ก็ผ่านแต่ฝนตกมาใส่ก็คงจะเกิดหมดทุกเม็ดเนาะครับผม นะครับก็เกิดดีพอสมควรอยู่พี่น้อง นะครับ นี่ก็รอแต่ฝนเท่านั้น <laughs> โอ้ยนั่งรอกันอยู่เนาะครับผมฝน ปีนี้ขี้หายแห้งพี่น้องเอ้ยทั้งเขตอำเภอ กาบเชิงบ้านลุงทอง ฝนบ่ตกเลยฝนบ่เที่ยวปีนี้พี่น้อง ฝนบ่เที่ยว ลายตาบ่น้อลุงทองย่างเร็วหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ตื่นเช้าขึ้นมากระแดดจ้าเลยพี่น้องปู๊เพื่อน แสงแดด ดวงบักใหญ่เนาะครับเนาะแจ้งจางปางเลย นะครับผม แจ้งจางปางเลย นะครับก็เกิดเป็นหม่องเป็นหม่องเนาะครับพี่น้อง นี่ลุงทองเอารถไถหน่อยเด้อครับเด้อรถไถเดินตาม เห็ดเนาะครับผมลุงทองใส่แต่รถไถหน่อย รถไถเดินตามไถหว่าน นะครับ นั่งขับเนาะเห็ด ซาลีไอ เขาเอิ้นว่าห้องตีนั่งเนาะ นั่งตามรถไถเดินตามบ่ต้องย่างเนาะครับผมก็ ถือว่าค่อนข้างสบายอยู่ครับผมเฮ็ดได้หมดมือเนาะ เฮ็ดงานได้หมดมือก็บ่เมื่อย นะครับลุงทองเฮ็ดเอาเองบ่ได้ สั่งซื้อเพิ่นดอก <laughs> ลุงทองก็ดัดแปลงไปเรื่อย นะพี่น้อง นะครับผม มื้อนี้โอกาสดีลุงทองได้ลงมานา หญ้าเพิ่นก็เกิดพร้อมกับข้าวแล้วเนาะครับพี่น้องนี่ เขาเอิ้นหญ้ามีหยังบุนี่ เป็นเครือๆหญ้าข้าวนกบ่ เนาะครับ ให้มันเกิดขึ้นมา ก็อยู่ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ข้าว ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเกิดเป็นแถวแถว ในร่องไอ้ฮอยรถเหยียบเนาะครับผม เป็นแถวเป็นแถวไป <laughs> เข้าท่าคือกันเนาะครับผม โอเคนะครับผม แต่ฝนตกมาใส่ผมก็คิดว่ามันน่าจะ งามกว่านี้เนาะ คือสิขึ้นไวกว่าอยู่เนาะครับผม หญ้าก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องแป้นดีอยู่ครับผมปีนี้ นะครับเอารถไถน้อยไถสามเทื่อ นะครับผมรถไถเดินตามไถสามเทื่อ ก็ถือว่าไถเขาลึกพอสมควรอยู่พี่น้อง นะครับประมาณ20เซนน่าจะได้อยู่ความลึกของผานไถรถไถน้อยเนาะครับผม นะครับ20เซนก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับผม ถือว่าเขาอยู่ถือว่าเขาลึกอยู่ นะครับ ดินเพิ่นก็มีความชื้นอยู่ดอกน้อยๆพี่น้องนี่ นะครับ ดินเพิ่นก็มีความชื้นอยู่ โอ้ลุงทองก็ย่างไวเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้โตลุงทองหว่าน ไว้ก่อนๆเนาะครับผม ลุงทองย่านคลิปยาวเกินไปเนาะ ลุงทองก็สิฟ้าวย่างแหน่จักหน่อย สิไปให้เบิ่งโตลุงทองหว่านไว้จักก่อนเขา เพิ่นเป็นงานที่ต่ำที่สุดเนาะครับผมย่านฝนตกมาแล้วหว่านบ่ได้ แต่ฝนก็บ่ตกซ้ำ <laughs> แห้งเนาะครับผมแห้ง แห้งเอินเตินปีนี้แห้งแห้งครับผม ปกติบ้านลุงทองเดือนพฤษภานี่สิมีฝนตกแบบ สม่ำเสมออยู่ครับผมฉันสิไปแล้งกับไปแล้งเดือนหน้าเนาะครับผมเดือนกรกฎา เนาะครับไปแล้งช่วงนั้น แต่ว่าเดือนนี้บ่เคยแล้งเนาะครับแต่มาปีนี้แล้ง <laughs> เนาะครับผมอากาศบ่ เต็มใจเลยเนาะครับผม โอ้งานนี้เกิดดีพี่น้องนี่ นะครับผมเกิดดีแฮง งานหน่อย นะครับ นี่แหละพี่น้องที่หว่านไว้ก่อนหมู่เพื่อน แล้วก็เกิดขึ้น เขียวอุ้มทุ่มอยู่ นะครับกับบ่หนาบ่บางเนาะครับผม ลุงทองกับหว่านพอดี ลุงทองหว่านหมดไอ้ คุ ถังสีหนึ่งเนาะครับนี่8 กิโล9 กิโลนี่แหละ นี่ลุงทองหว่าน <laughs> ลุงทองย่านมันบ่เกิดเนาะ ข้าวใหม่นำแต่ว่าก็เกิดทุกเม็ดเลย ครับเกิดดีอยู่นะครับผม ลุงทองบ่ได้โฆษณาปุ๋ยของไอ้หนุ่มเมืองชลเด้อพี่น้อง ลุงทองใส่หนุ่มเมืองชลฉีดบำรุง ดินเนาะครับผมฉีดบำรุงดินอย่างเดียว นะครับ ลุงทองก็ซื้อมาพ่นทุกปีเนาะครับเพื่อให้ดินร่วนซุยดินโลมดี ถึงสิแล้งก็ยังมีความชื้นอยู่ ก็คือปุ๋ยของหนุ่มเมืองชลเนาะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะครับลุงทองเคยใส่มาตลอด นะครับปีละ2กระป๋องฉีดใส่เนื้อที่10ไร่เนาะครับ ก็ฉีดได้2กระป๋องก็บ่หมดดอกครับผมก็ได้เอาไปฉีดอยู่ไฮ่มันสำปะหลังอยู่ เนาะครับ อ่ะก็โดนแล้วเนาะพี่น้อง5 6 7 นาทีแล้วมั้งนี่ลุงทอง เว้ายาวแฮงคลิปนี้ เนาะครับด้นๆพอกันเทื่อนึงเนาะครับผม ก็คงจะขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ก่อน เนาะครับไว้ พบพ้อกันใหม่เนาะครับผม ก็ขอขอบคุณ FC เพื่อนๆทุกท่านเด้อครับเด้อที่ให้กำลังแรงใจของลุงทอง มาโดยตลอดเนาะครับลุงทองเกษตรอินทรีย์ ลุงทองก็ เว้าบ่เก่งเนาะครับถ่ายคลิปบ่ค่อยเก่ง ก็ เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันไปเนาะครับยามคิดฮอดก็ได้ เขียนไปคุยกันเนาะครับผมอ่ะก็ส่ำนี้ละก่อนครับผม สวัสดีครับ